เอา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 ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าฝากตักไว้หลายตักกระซ่าเนี่ยโอ้ย โอ้ เออเดี๋ยวนะนั่นละเออโอ้ยใส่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 เป็นยังไงสุรอเป็นยังไง ตามทึมทึมเป็นยังไงเนาะตามทึมทึมโว้ยโอ้ยปอดทั้งยีสุกทั้งนิ่นครับ โว้ย สุดยอดอะหมอนี่ ฮ่าฮ่า เคยทำปัญหาเอื่นว่าไก่ก็เลยแต่งวดว่าเออว้าวว้าวว้าวบุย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 มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ว้า น่า เขาทางของเราตัวละหมอด ดีของเราจะได้หมอด อุ้ยว่าเตะเอาว่ามา มันเตะเลยว่าประจักษ์กันเนี่ย อุ้ยเตะเลยครับ อุ้ย คุณน่ะโว้ย โอ้ อ้าวรอบนี้เขาฟ้าวตัวนี้ ขาดแล้วบ่ โอ้ขาดไปใส่นอกบัดนี้เนาะ อุ้ย น้องชายครับกำลัง ปลดป่า เอาอันแจ้ได้หลายตัวได้สองสามตัวได้ครับมีแต่บักใหญ่ๆ ถือว่าใส่ได้นะครับ โอ้ยถ้าผมได้ผูกใส่อัน กระสังไว้ใส่ปลาไว้เลยครับ
ใส่กระสังแค่กระสังรู้
เออ โอ้ยว่ามันห้อยปากกันบ่ยาย ห้อยปากกันบ่นั่น บ่มีกระสังใส่ครับห้อยปากเอายกขึ้นเบิ่งได้เพียงกันท่าน <laughs> ยกขึ้นเบิ่งแน่ยกขึ้นเบิ่งแน่ โอ้ยมันห้อยใส่ปากเอาครับอู้ปานนี้เราใหญ่ <laughs> เอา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 เดี๋ยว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 เอาขาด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 โอ้ขาดครับขาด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 
อยู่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 
โอ้เอาขาดเออ
อยู่อยู่
เออเอาขาดเอา เอาเอาอุ้ยอุ้ยขาดขาดโอ้ยได้เย้ยว่าดิ <laughs> หาปองให้มันยังบ่ออกอยู่อุ้ยปลาตัวนี้ มันคือคักแต่ว่ามันคือบ่จะออกว่ะ โอ้ยปลาสอยงามเลยครับปลาสอย
ตัวปลาสอยคือตัวใหญ่แต่ลูกพี่
ปลาสอยปลาสอยตัวใหญ่ๆเลยครับปลาสอยก็เจ้าใหญ่ งามพร้อมครับ ปลาสอยนี่ รุ่นสี่เส้นห้าเส้นนะ ฮะ
มันบ่ฮอดกะย่างมาหวานหวานฟังติ
บ่กูสิว่านอีกดอกมอดมึงว่านหันละ
โอ้ยปล่อยปล่อยเหี้ยวะ
กูเนี่ยย้ายแล้วปลด เอา มา อีกจักดอกเบิ้งสะดุ้งเข้านี่ ตึกตึกตึก โอ้ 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 ว่านเอาเป็ดไปลาบบ่ โอ้โหโถนี่ใหญ่เราก็มาคือกันครับ ใหญ่อยู่ดิ แปดขีดนะครับแปดขีดถึงโล อ่ะ โอเคครับผม